สวัสดีค่ะ วันนี้ Simple Life จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำยาล้างจานใช้เองนะคะ ถึงแม้ว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่ได้มีราคาสูงนักนะคะ แต่ว่าถ้าหากเราสามารถทำใช้เองได้เนี่ยเราจะประหยัดต้นทุนได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับครัวเรือนหรือว่าสำหรับร้านอาหารที่เราต้องใช้งานในปริมาณมากๆนะคะสำหรับส่วนประกอบด้านบนนะคะ เพื่อนๆสามารถทำครั้งเดียวทีเดียวเลยก็ได้ ถ้าทำทั้งหมดเนี่ยก็จะได้น้ำยาล้างจานทั้งหมดประมาณ 13 ลิตรนะคะ หรือว่าถ้าใครใช้ไม่เยอะนะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำนะคะ ก็จะได้ประมาณ 6 ลิตรครึ่งนะคะ เรามาเริ่มที่ส่วนผสมแรกกันเลยดีกว่าค่ะอันแรกเลยนะคะก็คือหัวแชมพู 70% หรือว่า Emal 270 ใช้ทั้งหมด 1 กิโลกรัม อันที่ 2 ก็คือสารเพิ่มฟอง 200 กรัม ข้อที่ 3 นะคะ ผงข้นหรือว่าโซเดียมคลอไรด์ 500 กรัม ข้อที่ 4 Neoplex F24 หรือว่าสารขจัดคราบ 1 กิโลกรัม ข้อที่ 5 กลิ่นน้ำหอมนะคะ 25 กรัม ข้อ 6 เป็น option เสริมนะคะ ถ้าใครอยากได้สีก็ให้ใส่สี อย่างเช่นสีส้มหรือสีเหลืองประมาณ 2 กรัม ส่วนข้อ 7 นะคะ ก็ใช้น้ำสะอาดอีกทั้งหมด 10 ลิตรค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้เทสารเพิ่มฟองเนี่ยลงไปในน้ำเปล่า 9 ลิตรนะคะ แล้วก็ทำการกวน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 ให้เข้ากันนะคะ โดยในการกวนเนี่ยให้กวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆจนกว่าที่สารเนี่ยมันจะละลายนะคะ ซึ่งมันก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่นานมาก พอหลังจากที่มันละลายดีแล้วเนี่ย เราก็ทำการพักส่วนผสมตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปต่อที่ส่วนผสมที่ 2 นั่นก็คือโซเดียมคลอไรด์นะคะ หรือว่าเกลือเนี่ย เราจะใช้ทั้งหมด 300 กรัมเนี่ยมาผสมกับน้ำที่เหลือ 1 กิโลกรัม ไอตัวเกลือเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ส่วนผสมทั้งหลายเนี่ยมันหนืดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราจะทำการกวนเกลือกับน้ำไปก่อน ซึ่งเจ้าตัวเกลือเนี่ยมันจะค่อนข้างละลายยากนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะต้องใช้เวลาอยู่หลายนาทีเหมือนกันนะคะ กว่ามันจะละลาย พอเกลือกับน้ำละลายจนไม่เหลือเม็ดขาวๆแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำขั้นตอนต่อไปก็คือให้ผสมหัวแชมพูลงไปในภาชนะที่เราเพิ่งจะกวนเมื่อกี้ก็คือผสมลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือให้คนเบาๆนิดนึง ไม่ให้มันเกิดฟองเยอะนะคะ มันจะได้เข้ากันได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ไม่มีฟองขึ้นมาเยอะให้เรากวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อผงข้นกับหัวแชมพูเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็นำไปเทผสมกับส่วนผสมก่อนหน้าที่เราเคยได้พักเอาไว้ ที่เป็นตัวสารเพิ่มฟองกับน้ำเปล่านะคะ ให้เราเทเข้าไปใส่ในภาชนะใหญ่อันใบนั้นนะคะ แล้วก็ทำการผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็ให้เราเติมสารขจัดคราบ 1 กิโลกรัมลงไป เราก็ทำการกวนส่วนผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ สังเกตว่าตอนนี้น้ำยามันจะเริ่มเป็นเหมือนน้ำยาล้างจานแล้วใช่ไหมคะ มันจะเริ่มมีความหนืดความข้น แล้วก็เริ่มแบบสีก็จะเริ่มแบบขุ่นๆขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ เราก็ทำการกวนส่วนผสมทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ ก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเราจะมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะในขั้นตอนนี้ถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกว่าความหนืดเนี่ยมันยังไม่เท่ากับน้ำยาล้างจานปกติที่เราเคยใช้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเติมผงข้นลงไปทีละน้อยนะคะ แล้วก็ลองคนดูนะคะ ให้มันเข้ากันจนเราได้ความหนืดที่เราต้องการ พอเพื่อนๆคนตัวผงข้นในรอบนี้ให้เพื่อนๆเช็คว่าถ้ามันมีเสียงดังแบบเสียงของผงเกลือเนี่ยสัมผัสกับตัวภาชนะนะคะ แสดงว่าผงเกลือเนี่ยมันยังไม่ละลายดีนะคะ เพื่อนๆก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเราไม่ได้ยินเสียง พอเราไม่ได้ยินเสียงเนี่ยแปลว่าทุกอย่างเนี่ยมันละลายเข้ากันได้ดีแล้ว หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือให้เราเติมกลิ่นมะนาวแล้วก็สีเหลืองลงไป ให้เราเติมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ซึ่งพอเรา เติมนิดเดียวเนี่ยสีที่ออกมานะคะ มันก็จะเป็นสีที่เราคุ้นเคยกันก็คือเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการกวนส่วนผสมให้เข้ากันได้ดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็เกลี่ยให้สีทุกอย่างนะคะ มันเนียนไปกับตัวน้ำยานะคะ ที่เราทำคนให้สีมันละลายนะคะ หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้น้ำยาล้างจานมาอย่างง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เวลาในการทำนานเลยนะคะ แล้วก็ปริมาณที่เราได้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เราสามารถที่จะเก็บไว้ได้นานเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะเก็บไว้นานเกิน1ปีนะคะ ให้เพื่อนๆไปซื้อน้ำยากันเสียมาผสมใส่ในน้ำยาล้างจานของเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆบรรจุในภาชนะที่ลวกน้ำร้อนหรือว่าฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ก็จะทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ